เทพเทวดาทั้งหลาย ลุกขเทวดาทั้งหลาย ลุกขเทวดาทั้งหลายครูอาจารย์ทุกแห่งหนแม่พระธรณีเจ้าขาแม่พระคงคาเจ้าเอ๋ยล้วนแต่องค์เทพเทวดาทั้งหลายเทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมาอีกทั้งพระฤาษีทั้ง108ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าขอนมัสการมอบของที่จัดไว้นี้อีกทั้งพร้อมทัพพระพราพิธีและที่ประทับของเทพเทวาทั้งหลายขอจงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแก่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ณวัดโคนอนแห่งนี้พร้อมทั้งผู้ที่มาร่วมงานงานพิธีทั้งหลายตลอดกาลและนานนะโมเม ชัยมังคลังภูอาจาริยะเทวานังภูมิเทวานังธรณีคงคานังเทวาเทพเทวดานังสักการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง